เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ย้ายมาเป็นเสียงจากห้วยตาโบ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว จังหวัดจันทบุรี อีกคลิปหนึ่งไปก่อน ในโอกาสที่มาส่งหลวงปู่สู่พระนิพพาน หลวงปู่คือบิดาบังเกิดเกล้าของเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทอง ซึ่งท่านมีความสัมพันธ์โยงใยเป็นศิษย์ที่มีครูบาอาจารย์เดียวกัน และท่านสนับสนุนเมตตาให้สื่อตะวันรับใช้ทำหนังสือมาหลายเล่ม ก็เลยมาส่งท่านสู่พระนิพพาน ให้กำลังใจพระลูกชายของท่านที่ยังอยู่ปฏิบัติศาสนกิจต่อไปให้ยาวนาน กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์ปุถุชน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม ก็มีกำลังใจนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ อันจะทำให้คนเรานั้นยังดำรงขันธ์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยืนยาวอยู่ไปได้ เมื่อใดกำลังใจหดหาย ความเสื่อมสลาย มันก็ใกล้เข้ามา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน มีใจเป็นหัวหน้า ทุกอย่างสำเร็จมาแต่ใจ ถ้าใจดี กายวาจาก็พลอยดี ถ้าใจร้าย กายวาจาก็พลอยร้าย ดังนั้นการให้กำลังใจกัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในหมู่มนุษย์ คนที่ไม่รู้จักให้กำลังใจใคร ก็กลายเป็นคนคับแคบ หรือเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร คำว่าไร้ญาติขาดมิตร มันมีได้สองทาง ทางหนึ่งก็มาจากตัวเอง นั่นแหละเป็นคนใจแคบ กับอีกทางหนึ่ง <laughs> ญาติมิตรทั้งหลายนั่นแหละใจแคบ ทีนี้ถ้าใจแคบทั้งตัวเอง ทั้งญาติมิตร อันนี้ผลลัพธ์ก็ยิ่งไร้ญาติขาดมิตรหนักขึ้นไปอีก โลกทั้งโลกกำลังเป็นอย่างนี้อยู่หรือไม่ คนดีมีปัญญาควรจะพิจารณา เพราะสุดท้ายแล้ว โลกจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับใจของมนุษย์ ของสรรพสัตว์ทุกคนทุกตัวตนบนโลกนั่นแหละ จะทำให้มันเป็นไปครับ